สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ 9928 Auto Sport นะครับ ตอนนี้พามาเยี่ยมชมเป็นห้องเก็บอุณหภูมินะครับ ห้องนี้เราก็จะเก็บในส่วนของหูกระจกนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับ หูกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหูกระจกของ Isuzu D-Max นะครับ โฉมปัจจุบันตัวไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ใส่ได้ทั้ง D-Max ตัวเริ่มต้นนะครับD-Max ตอนเดียวนะครับ แล้วก็ Isuzu Mu X Active ตัวเริ่มต้นนะครับผมก็จะใช้แบบเดียวกันนี่ก็คือแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหูกระจก Revo นะครับ ตัวมีไฟเลี้ยวนะครับ ใส่กับ Fortuner ได้ด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหูกระจกนะครับของ D-Max นะครับปี 12 นะครับ จนถึงปี 2019 นะครับ ช่วงต้นปีนะครับ เพราะว่าช่วงปลายปีก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนู้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมีไฟเลี้ยวนะครับ ก็ใส่ได้ตัวยกสูงนะครับ แล้วก็ตัวเตี้ยบางตัวนะครับ ที่มีไฟเลี้ยว ต่อไปนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่นะครับรถ D-Max ที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวมีไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ตั้งแต่ปี 2019 ปลายปี ตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์นะครับ จนถึงปัจจุบันเลยนะครับนี่เราเก็บงานให้ ทุกมุมทุกจุดนะครับ นี่ทุกชิ้นเป็นระบบ 2K รถยนต์นะครับ ความเงามิติ คมชัดเป๊ะ นะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เห็นเงาๆอย่างนี้ถ้าเอ๊ะทำไมอันนี้มันถึงคล้ายๆกับ Revo ใช่ไหมครับ คือเป็นของ Revo เหมือนกันครับลูกค้า แต่ว่าเป็น Revo ตัวไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะใช้กับ Revo ช่วงปี 2015 ถึง 18 ตัวเตี้ย แล้วก็ตัวตอนเดียวนะครับ เราก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ดูความเงาครับ ดูมิติครับ โคตรสุดครับ พูดได้คำเดียว นี่ ที่นี่นะครับเรารักษาชิ้นงานไว้ในห้องเก็บอุณหภูมินะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับผมก็ จะเป็นหูกระจกของ Revo เหมือนกันนะครับ เป็นหูกระจกของ Revo เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวไม่มีไฟเลี้ยวนะครับผมใช้กับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีปีกด้านล่างเนี่ยครับตัวนี้นะครับใช้กับ Revo ช่วงปี 2015 นะครับ ไปจนถึงปี 2018 นะครับนี่ตัวไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นตัวเตี้ยนะครับผมแล้วก็ Revo ตอนเดียวก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ จะเป็นห้องเก็บอุณหภูมินะครับ ที่เราใช้ในการรักษาคุณภาพชิ้นงานนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดก่อนส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ ใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับแลกเกอร์ทั้งหมดพ่นให้ 3 รอบนะครับผมนี่เพื่อความหนาของชิ้นงาน นะครับ โอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ 9928 Auto Sport ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับ